ใช่ใช่
เอาปะล่ะ
เอาเอาไปตีกล้วยฉาบ ตีฉาบ
เพลียครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าเพลียมาก
ตีฉาบ
ตีกล้วยฉาบ
ตีฉาบ
โหนกที่ไปทำมา
นี่นะ
โหนกที่ไปฉีดเพิ่มมา
มันจะยุบมันจะยุบอย่าอย่าทำ
มันจะยุบยา
อย่าอย่าทำ หน้าดีแล้วหน้าดีแล้ว
หน้าดีแล้วเข้าร่องแล้ว
หน้าดีแล้วเข้ารูปแล้ว
เริ่มเข้าที่แล้วหลังจากหกปีผ่านไปเริ่มเข้าที่หน้าเริ่มเข้าที่พักฟื้นหกปี
อ๋อรถสิบล้อเหยียบเหรอ
พักฟื้นหกปีครับท่านผู้ชมไปทำหน้ามาจากเกาหลี
นาย พักฟื้นหกปีเนี่ยไปทำสัญญา
ผู้ชมครับนายโดนแกล้งครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทุบ
เด็กชายเต๋าเอ๋อแกล้งอะไรครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจะทุบกรามให้
ท่านผู้ชมเด็กชายเต๋าเอ๋อแกล้งอะไรครับเด็กชายเต๋าเอ๋อ
รู้ไหม อยากบอกรัก แต่กลัวเธอ
พี่กชา นี่ใช่ไหมคนที่พี่กชารักอ่ะ
แพรวา พี่กะจะบอกแพรวาอยู่แล้ว
เพราะพี่เต๋าใช่ไหมเธอแย่งแฟนฉัน
อะไร
ถ้าไม่มีเธอเขาก็ไม่ไปจากฉัน จริงเหรอ เราเลิกกันเถอะพี่กชา เลือกเขาใช่ไหม
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก็ไปเล่นใหม่พี่คัดคัดเทนไม่เอา background ไม่ดี
เราของเราทั้งคู่
เป็นคนที่รู้ใจ
เต๋าเอ้ย
หวานกันมากปะ
เบาๆ
สะบัดบ๊อบ
พี่กชาเราเลิกกันเถอะ พี่กระเถา จะเรียกพี่ น่ะมาแล้วน่ะเอาไปสิฉันไม่ต้องการ ที่รักเลือกมาว่าที่รักจะเลือกใคร พี่ถามว่าทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน ได้ทุกคน
โอ้ my god นี่ไม่ได้ฉันไม่ต้องการ แล้วลูกของเราล่ะคะแล้วลูกของเราล่ะสิบแปดคนน่ะ
เธอคลอดครั้งเดียวใช่ไหมสิบแปดคน
แพรวา แพรวาไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้น พี่เห็นทุกอย่างแล้ว
อย่าแย่งกันอย่าทะเลาะกันพี่คะฟังไปก่อนนะพี่ฟังไปก่อน คือแพรไม่ได้ตั้งใจจะเจอพี่ไทยพี่ไทยเขาเข้ามาหาแพรเอง
ไม่มาแล้วพี่ล่ะ
เอา นี่ทำไมคือ คือคือแพรรู้ว่าความสวยของแพรมันเป็นเหตุเข้าใจไหมแต่คือว่าแบบ พี่เต๋า ยังไงแพรก็รักพี่เต๋านะพี่ก็ชาด้วย
แพรวา
เพลียเหลือเกิน
หนู
ข้าขอไปพักเพลียเหลือเกิน เพลียมาก
เล่นอะไรกัน แพรยอมเสียสละพี่เต๋าพี่กชาคนเองเถอะ
เอา
คนเอง อันนี้ก่อนมา
来次。
อันนี้เด็กชายเต๋าเออยิ้มสิยิ้ม ปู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  ยิ้ม อันนี้คือหน้าเดียวค่ะ
งงงงงงง
เป็ด ยิ้มสิ อือ หก เอาใหม่ใหม่จะกดหัวลงนะกดหัวกดหัวหนึ่งสองสามอึบ อึบมือนั่ง เออเออ อันนี้คือ
กินเห็ดครับ แซ่บมาก
ร้อน
อร่อย
If the sun อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเธอไม่ถึงหัวใจเธอ
จำเวิร์ดไม่ได้ไหม เต๋าเอ้ย
ตื่นเต้นมากฮะ สำหรับวันนี้เป็นเวทีแรกเลยนะครับ วอร์มเสียงกันดูเสียงกันใหญ่เลย
ชอบ
เรากำลังจะไป standby ตรงไหนก็ไม่รู้
หลัง
สักที่หนึ่งค่ะ ห้องห้องหนึ่ง
ไม่ไปเขาด้วย